องค์ชายสามหลี่หวนหยวน โอบอ้อมเมตตา ฉลาดหลักแหลม มีความกตัญญู ย่อมทำงานใหญ่สำเร็จ จึง สืบทอดบัลลังก์ให้องค์ชายสามหลี่หวนหยวน จบราชโองการ
กระหม่อมหลี่หวนหยวน รับด้วยเกล้า
กระหม่อมลีเพื่อเหยียน น้อมรับราชโองการ
อัญเชิญกระบี่อาญาสิทธิ์ เห็นกระบี่ เสมือนเห็นฮ่องเต้ ทำไมพวกเจ้าไม่คุกเข่า
ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
หรือนี่มัน
พวกเราอยากพบราชครู
ใช่
พวกท่านมาช้าเกินไป เมื่อคืนนี้อาจารย์ตายจากไปแล้ว
อะไรนะ นี่มัน นี่
เชิญด้านในครับ
เชิญ
ฝ่าบาทเสด็จแล้วองค์หญิงเสด็จแล้ว
กระหม่อมน้อมรับเสด็จ
ไม่ต้องมากพิธี ฝ่าบาทไม่ต้องมาข้างหน้า ระวังสะเทือนพระทัย ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เรียนองค์หญิง เมื่อคืนยามหนึ่ง
เมื่อคืน แต่เมื่อคืนนี้ ราชครูยัง
อาจารย์ป่วยมานาน หลังจากที่องค์หญิงกลับไป อาจารย์ก็สิ้นใจเลย
องค์หญิงเสด็จมากลางดึกเช่นนี้เป็นเพราะเรื่องราชโองการหรือเปล่า
ข้าเป็นผู้แทนพระองค์ หรือว่า ไปไหนมาไหนต้องรายงานพวกท่านก่อน
ทรงตรัสเกินไปแล้วพวกเราแค่คิดว่า ราชครูพอส่งมอบราชโองการให้กับองค์หญิงแล้วก็ลาจากโลกนี้ไปเลยรู้สึกว่ามันมีพิรุธพะยะค่ะ
หมายความว่ายังไง หวังอำนาจบาดใหญ่ใส่ร้ายองค์หญิงเหรอ
ฝ่าบาทกระหม่อมจงรักภักดีสวรรค์เป็นพยานได้พะยะค่ะ
อย่าพูดมากทหาร
ฝ่าบาทนี่มันอะไรกันพะยะค่ะ
ลากออกไป ปล่อย50 ที
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
ฝ่าบาทฝ่าบาท
ใต้เท้าเหอ สงสัยอะไรอีกไหม
กระหม่อมมิกล้า หากกระหม่อมล่วงเกิน ขอให้องค์หญิงเมตตาด้วย
ใต้เท้าเหอไม่ต้องมากพิธี ข้ารู้ดี เจ้ากับหวนหยวนสนิทกันมาก แต่นับตั้งแต่นี้ เจ้าต้องอยู่ไกลเขาเพราะเขาไม่ได้เป็นแค่องค์ชายแล้ว เขาเป็นฮ่องเต้ เจ้าไม่คู่ควร